ประเทศจอร์เจียนะครับเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซัสครับซึ่งอยู่ระหว่างจุดตัดนะฮะของยุโรปตะวันออก และเอเชียตะวันตกครับครอบคลุมพื้นที่กว่า 69,700 ตารางกิโลเมตรครับและมีประชากรประมาณ 4 ล้านคนครับภาษาที่ใช้เป็นภาษาจอร์เจียครับซึ่งเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดภาษาหนึ่งของโลกนะครับและมีเมืองหลวงที่ชื่อว่ากรุงทิบิลิซีครับที่มีอายุมากกว่า 1,500 ปีแล้วแหละครับก่อตั้งโดยกษัตริย์แห่งไอบีเรียที่มีชื่อว่าวัคตังจอกาซิลีนะครับซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนจอร์เจียครับเนื่องจากมีพรมแดนติดอยู่กับหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย แอลเบเนีย อาเซอร์ไบจาน ตุรกีนะครับแถมทางตะวันตกนะครับยังติดกับทะเลดำอีกต่างหากครับและยังเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมครับทำให้ดินแดนแห่งนี้เนี่ยเป็นที่หมายปองของหลายชนชาติครับและถูกยึดครองโดยอาณาจักรเปอร์เซีย ตุรกี อาหรับ และก็มองโกลครับในช่วงศตวรรษที่ 7 ถึงศตวรรษที่ 18 นะครับเป็นเวลาถึง 11 ศตวรรษครับที่ถูกปกครองโดยเผ่าต่างๆครับในระหว่างศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 12 นะครับจอร์เจียได้รับการคุ้มครองจากรัสเซียครับและถูกผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในที่สุดนะครับในศตวรรษที่ 18 ครับในปี 1918 ครับที่ราชวงศ์รัสเซียถูกโค่นล้มลงนะครับจอร์เจียก็ได้เอกราชในการปกครองตัวเองนะครับแต่แค่ 3 ปีเท่านั้นครับก็ต้องไปผนวกรวมกับสหภาพโซเวียตอีกนะครับจนปี 1991 นะครับสหภาพโซเวียตล่มสลายครับจอร์เจียถึงได้ประกาศเอกราชนะครับในปี 1995 นั่นเองครับและคนไทยนะครับสามารถไปเที่ยวจอร์เจียได้นะครับ1ปีเต็มๆโดยไม่ต้องขอวีซ่าครับ365 วันซื้อตั๋วแล้วมาได้เลยครับ